สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับ กับการแจกแผนของแมนนะครับ ก็เห็นทุกคนน่าจะอยากได้แผนนี้มานานนะครับ แล้วก็เป็นแผนที่ Pro Player ใช้ในหลาย ๆ ภาคติดต่อกันมาแล้วนะครับ ในการแข่งขันนะครับ ก็จะเป็นแผนอะไรไม่ได้นอกจากแผน สี่ สอง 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 ครับผม โอเค สี่ สอง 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 ครับ ก็ตัว formation มันจะเป็น ซี ดี เอ็ม สอง ตัวนะครับ แล้วก็ ซี เอ็ม ด้านซ้ายด้านขวา สอง ตัว แล้วก็เป็นกองหน้า สอง ตัวนะครับก่อนอื่นไปดู Tactic กันก่อน Defensive Style เป็น balance นะครับ width สี่สิบ depth สี่สิบห้า width สี่สิบ เนี่ยก็คืออย่างที่แมนบอกไปว่าแมนชอบให้เกมรับ compact นะครับ แล้วก็ตรงนี้ข้อเสียก็คือเกมรับจะโดนถ่ายซ้ายขวาและด้านปีกมันจะโล่งนะครับ อันนี้ก็ต้องควบคุมเกมรับให้ดีๆ แต่ว่าตรงกลางจะ compact นะครับ อันนี้คือข้อดีของ width สี่สิบ นะครับ ส่วน depth สี่สิบห้า แมนก็อันนี้วิเคราะห์จากตัวเองก็คือชอบโดนเสียแบบลูกยกข้ามหัวก็เคยก็คือตั้ง depth ไป สี่สิบห้า เพื่อให้ได้ไม่สูงมากนะครับวันนี้แล้วแต่คนเลยถ้าอยาก press แดนบนก็ depth สักเจ็ดสิบก็ได้ครับ pro player เขาเล่น press แดนบนอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็วิเคราะห์ตามเกมรับของเราเองแหละว่าเราเสียประตูแบบไหนนะครับ ส่วน offense เป็น balance direct passing ครับ ก็คืออันนี้ธรรมดาเลย ค่อยๆต่อบอลนะครับ width หกสิบ จริงอันนี้ก็ไม่ได้กว้างมากนะถือว่าพอดีพอดี เพราะว่า สี่ สอง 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 ก็ L A M I M มันอยู่ด้านข้างแล้วนะ ก็คือไม่ต้องกว้างมากหรอก Play in the box เป็น เจ็ด corner สอง เอาไว้เล่นลูกสูตรนะครับ แล้วก็ฟรีคิกหนึ่ง In game นะครับ ก็คือแมนใช้เป็นตัว CAM เนี่ย ด้านซ้ายก็คือเป็นเท้าซ้ายนะครับ แล้วก็ MBAPPE เล่นด้านขวา ตัว สอง ตัวเนี้ย อ่า เราจะ set instruction เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปหน้าต่อไปนะครับ มันจะทำให้เมสซี่กับ MBAPPE เนี่ยวิ่งสอดเข้ามาหลังแบ็กนะ แล้วก็ยิงประตูแนวทะแยงได้ค่อนข้างบ่อยนะครับ ส่วนโยฮันคไรฟ์เนี่ย จริงๆแล้วแนะนำกองหน้าเป็นฝั่งนี้เป็นเท้าซ้ายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปในคลิป low driven นะครับ ยิงทะแยง low driven เนี่ยเข้าค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าโยฮันคไรฟ์เนี่ยมันเป็น weak foot ห้า ก็เลยเอามาไล่เอามาไว้ตรงนี้นะครับ โอเค ก็กองหลังก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ instruction กันบ้าง สอง ตัวหน้าครับ เป็นปรับอย่างเดียวคือ stay forward นะครับ ไม่ต้องปรับอะไร เพราะว่าตรงเนี้ยด้วยความที่มันไม่มี ซี เอ เอ็ม เชื่อมตรงกลางนะ มันทำให้แบบว่า get in behind แล้วจะเล่นยากครับ ก็เลยตั้งเป็น default ทั้งคู่นะ มันก็คือจะปรับตามสถานการณ์แหละว่า ตัวไหนจะลงมารับบอล แล้วจริงๆอ่ะ โยฮันคไรฟ์กับเบนเซม่ามันเป็นกองหน้าที่ work rate มันลงมารับบอลอยู่แล้ว ทำให้เชื่อมเกมเล่นค่อนข้างง่ายนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ตัวแหละว่าผู้เล่นของคุณเป็นยังไงนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าอยากที่จะให้ get in behind ก็ได้ตัวหนึ่งอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่เลย แต่ของแมนจะตั้งเป็น default นะครับ แล้วก็ ซี เอ เอ็ม สองข้างปรับแค่ get into the box for cross อันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับ นี่คือ instruction ที่ปรับให้เมสซี่กับ MBAPPE สอดขึ้นมาหลังแบ็คแล้วก็ยิงทะแยงมุมนะครับ ก็อันนี้สำคัญมากนะครับ ได้ประตูจากตรงนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับ โอเค ซี ดี เอ็ม สองตัว Stay back while attacking กับ Cover Center ไม่มีอะไรมากครับ ก็ปกติ ส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็ Stay back while attacking นะครับ Go เป็น Come for Cross Sweeper Keeper ก็ประมาณนี้ครับ ง่ายๆ เป็นแผนที่แบบปรับ instruction น้อยมากนะครับ แต่ว่า effective มากๆ ส่วนไฮไลท์จะเป็นยังไงไปดูกันเลย อันนี้ก็อย่างที่รู้กันว่าใช้แผนนี้แล้วเล่น FUT Champ สัปดาห์ที่แล้วใน live stream ครับ ได้ สิบเก้า win นะครับ หรือ rank หนึ่งนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นแผนที่ดีครับ ไฮไลท์การทำประตูเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
Soler. Now with Benzema to jump in front.
เออสักที
Oh yes, one nil it is. Benzema. Plenty of space for this football friends attack. Opportunity. And a goal! The quick one too. MBAPPE. Messi! And a goal in the lead. Well, we have twenty minutes left in this game. Karim Benzema. Benzema! And a goal to really... Silva. It's with Carlos Soler. MBAPPE.
Go สี่สองสองสองครับ
The opening goal of this match. And And the advantage accrues to the attacking side. MBAPPE. The inside route looks promising. It's in the net, thanks to Karim Benzema. Oh, fine play, and maybe it'll set something up.
Go โยฮันครายฟ์
And a goal on his debut, no less. Robertson.
โรเบิร์ตสัน สี่ศูนย์
Such a complete performance. Well, the fans really want him to shoot. Benzema! A goal!
ห้าสอง
They're absolutely...
โอเคครับ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ กับแผน สี่สองสองสอง ครับ ก็ถ้าถูกใจก็นำไปใช้ได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องของแมนไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคอนเทนต์ของแมนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ